ไปลองมากันยังบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีในพิษณุโลกร้านที่มีเมนูอาหารเยอะมากที่สำคัญคือกินได้ไม่อั้นเลยทุกคนเป็นสายอาหารเกาหลีนะ
เป็น ใครที่
ปักหมุดมาร้านนี้เลยทุกคนกึมเดจีหยุดนักขัตฤกษ์ที่จะถึงนี้ร้านเขาก็เปิดปกตินะทุกคนจะให้ดูในร้านนี่เลยทุกคนเป็น
วัน แล้ว
mood แบบเกาหลีที่เราดูในซีรีส์เลยเมนูคร่าวๆของร้านเขาจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนแล้วที่สำคัญคือกินได้ไม่อั้นสามร้อยห้าสิบบาทในสองชั่วโมงเต็มส่วนของหมูย่างนั้นเขามีให้เราทุกแบบไม่ว่าจะเป็นแบบหมักซอสหรือว่าแบบไม่หมักจะให้ดูความฉ่ำของร้านนี้หน้าตาแบบเกาหลีถูกต้องเกิดมาร้านนี้แนะนำว่าให้สั่งแบบหมักซอสโคชูจังแล้วก็ซอสกึมเดจีมันจะจุยซี่เข้าเนื้อเลยทุกคนยิ่งกินกับสาหร่ายราดน้ำจิ้มแบบนี้นะทุกคนคืออร่อยมากฉ่ำของหมูคู่กับสาหร่ายคือให้เลยถ้าใกล้จะปิดเตาแล้วแนะนำให้เอากิมจิมาย่างคู่กับหมูจิของร้านเขาคืออร่อยเลยทุกคนกินคู่กับหมูสามชั้นแบบไม่ต้องจิ้มเพิ่มใครที่ชอบกินเครื่องเคียงร้านนี้ไม่อั้นเช่นกันในส่วนของเมนูอาหารเกาหลีบอกเลยละลานตาซุปกิมจิตอกโบกีแบบนี้เขาก็มีจะเป็นพาจรกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีแบบนี้เขาก็มาเขาก็มีมาให้แบบนี้เลยทุกคนบางเมนูสามารถ
เม ใน แล้ว แต่ถ้า คือ แล้ว ความ แล้ว กิม แล้ว มัน หรือ ชีส
add on เพิ่มได้เลยนะที่บอกไปเลยว่าเมนูของร้านนี้เขามีเยอะมากในคลิปคือแค่บางส่วนเองนะทุกคนอันนี้คืออยากแนะนำมากข้าวมันไข่ดองซีอิ๊วนำให้กินคู่กับหมูย่างอร่อยมากทุกคนนี้เรามาซ้ำรอบที่สองแล้วทุกคนเรากับเพื่อนคือบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยนี้เขาจะเปิดทุกวันเลยนะทุกคนจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามถึงสี่ทุ่มเป็นเสาร์อาทิตย์สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะได้ยาวๆเลยสองชั่วโมงเต็ม
อย่าง แล้ว แนะนำร้าน ร้าน ถ้า กิน